ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ก็เป็นแนวทาง หนึ่งกันยา ก็โปรด ใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทุกคลิปด้วย เราไปชมกันใบนี้ก็เป็นแนวทางล่าง เป็นแนวทางล่าง ท่านก็แบ่งปัน สี่เก้า ท่านก็แบ่งปันสี่เก้า เจ็ดเก้า การสามเก้า หนึ่งเก้า สองเก้า ท่านนี้ก็แบ่งปันห้าชุดนะห้าชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ชมต่อครับนะชมต่อใบนี้ เพิ่งแรงนะท่านท่านเพิ่งแรง เบ่งปันแนวทางวิ่งสี่ตัว แนวทางที่ ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่านบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับก็ แบ่งปัน หนึ่งสี่แปดสอง หนึ่งสี่แปดสอง แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทางนะ แบ่งปันสี่ตัว ก็ขอบคุณมากครับนะ แนวทางที่แบ่งปัน แนวทางที่แล้วก็ผ่านหกกับเจ็ดผ่านสองตัว ศูนย์สี่หนึ่งหลุดนะศูนย์สี่หนึ่งหลุด ห้าศูนย์สี่ก็หลุดนะ ในท่านใหม่นี้ครับหนึ่งสี่แปดสองขอบคุณ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปัน ตัวเดียว ตัวเดียวล่าง แนวทางที่ผ่านผ่านมาก็ ก็ผ่านนะมีหลุดบ้าง ตัวเดียวนะ แนวทางใหม่นี้ครับ ท่านก็แบ่งปันอีกแล้วนะ สองศูนย์ศูนย์สอง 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 สองเก้าเก้าสอง สองสอง แบ่งปันตัวเดียวสองนะ แนวทางล่าง ก็ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันสอง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองจับคู่ห้าชุด เป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยนะหลักหน่วย บน แบบหกตัวนะแบบหกตัว ก็แนวทางที่ผ่านผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน ก็แนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเราไปชมกันเลยนะ แนวทางหลักหน่วยแบบหกตัว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทางนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านเจ็ด ผ่านเจ็ด ผ่านหนึ่งนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เจ็ดแปด เก้า ศูนย์หนึ่งสอง ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ แนวทาง คู่สองตัว คู่สองตัว ก็แบ่งปันคู่ศูนย์หนึ่งนะท่านศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ เข้ามาใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็คือ คุณปสี่นะท่าน คุณปสี่ ท่านก็แบ่งปัน แบ่งปัน สองสูตร จับชุด นะ ก็ท่านก็รวบรวม แบ่งปัน ชุดหนึ่งศูนย์สอง และก็หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง สองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ และก็สองสองศูนย์ศูนย์ คูณปสี่นะ คุณปสี่เจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆครับนะข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางกุ้ง เป็นแนวทาง ล่างแบบ หกตัวนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านสี่หกก็ผ่าน สองหนึ่งก็ผ่าน สองแปดก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็ แบ่งปันสามสี่เจ็ดสอง หนึ่งแปด สามสี่เจ็ดสองหนึ่งแปดนะ แบ่งปันรวมหกชุด แบ่งปันรวมหกชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมนะต่อไปท่านนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สิบหน่วยล่างสามเที่ยว สิบหน่วยล่างสามเที่ยวนะท่านนี้ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่าน แนวทางใหม่นี้ครับเที่ยวที่หนึ่ง เที่ยวที่หนึ่ง แปดสามห้า เที่ยวที่สองสี่ห้าเจ็ด เที่ยวที่หนึ่งกับเที่ยวที่สองชนห้านะ และก็ เที่ยวที่สามหนึ่งสี่หก เที่ยวที่สองกับเที่ยวที่สามชนสี่นะชนสี่ ก็ แบ่งปันสามแถวชนสี่ ชนสี่กับห้านะชนสี่กับห้าครบสามแถวนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณแนวทางจริงๆที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ แนวทางที่แล้วก็ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สอง แถวที่หนึ่งกับแถวที่สอง ก็ ก็ชนสาม แถวที่สองกับแถวที่สาม แถวที่หนึ่งกับแถว ที่สามชนศูนย์ สามศูนย์ สรุปแล้วแนวทางที่แล้วตัวชนหลุดนะท่านตัวต่างผ่านนะแปดสองนะ ชน ชนศูนย์ชนสอง ชนสาม ก็ผ่านแปดสองนะสองแปดนะ ผ่านตัวต่างหนึ่งตัวแล้วก็ตัวชนหนึ่งตัวนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชน สี่กับห้าตัวต่างก็คือแปด สาม เจ็ด หนึ่งหกนะ ตัวต่าง ตัวต่างก็สี่ตัวชนสองตัว ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ แบ่งปันตัวเดียวบนล่างนะท่าน ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านนะ แนวทางที่ผ่านมาสรุปก็ผ่าน แนวทางบนล่างแนวทางใหม่นี้ครับนะแบ่งปัน แบ่งปันหกนะแบ่งปันหกตัวเดียว แนวทางที่แล้วสองผ่านสองแปดผ่านนะท่านผ่านสองนะ สี่หกก็ผ่าน สามสามหกก็ผ่านแปดเก้าก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกตัวเดียวครับท่าน ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านใบนี้นะ ชมต่อกันใบนี้ ท่าน หลวงปู่ชาย หลวงปู่ชาย แนวทางสิบหน่วยล่าง ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะ สรุปแล้ว สรุปแล้วหลุดนะ หลุดไปบน หกเจ็ดนะ ก็หลุดไปบนหกเจ็ด หลวงปู่ชายนะแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทาง แบ่งปันอีกแล้วนะ ก็แบ่งปันสี่แปดนะท่าน แนวทางใหม่นี้ท่านเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันเป็นแนวทางสิบหน่วยบนล่างแล้วนะ สี่แปด แบ่งปันสี่แล้วก็แปดนะ สิบหน่วยบนล่าง หลวงปู่ชัยเจ้าของข้อมูล ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่แบ่งปันอย่างทันใจนะ ท่านผู้ชมก็ ยินดีด้วยนะยินดีด้วย ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆนะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แนวทาง Sun แบ่งปันสิบหน่วยแบบสองตัว สิบหน่วยแบบสองตัว ก็ ก็แบ่งปันเก้าศูนย์นะเก้าศูนย์ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าศูนย์นะเก้าศูนย์ แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทางนะ ขอบคุณมากครับท่าน ขอบคุณจริงๆข้อมูลต่อไปครับ ก็ หลวงปู่ชายนะ หลวงปู่ชายแนวทางดับหน่วยล่าง แบ่งปันนะท่านดับหน่วยล่างนะท่านก็แบ่งปันดับเจ็ด ดับเจ็ดนะดับตัวเดียวเจ็ด ดับหน่วยล่างนะ ก็ขอบคุณมากนะขอบคุณแนวทาง ท่านผู้ชมครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ เราเจอกันใหม่นะคลิปต่อไป ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ติดตามเอ็กมินประจำคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอสวัสดีครับผม